สมาชิกสภาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ขออนุโมทนาชื่นชมยินดี กับญาติโยมสาธุชนลูกหลาน หลวงพ่อเงิน ที่พวกเราได้มาร่วม กันในการยกย่องเชิดชูหลวงพ่อเงิน แต่มา นึกว่า จะไม่ เยอะขนาดนี้ แล้วก็ ที่ดีใจก็คือ ปีนี้ ทางท่านนายก มาเป็นผู้นำ ในการถือพานเครื่องสักการะ ที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นยังไม่มี เพิ่งมีปีนี้ แล้วก็ หลายๆปีที่ผ่านมาก็เคย เชิญข้าราชการมา ไม่ว่าจะเป็นเชิญ ท่านผู้ว่า บางปีผู้ว่าก็มาเองบางปีก็มอบหมายให้รองผู้ว่ามา บางปีก็เชิญท่านนายอำเภอแต่ก็ยังไม่มีใครมาถือพาน เครื่องสักการะเดินนำหน้าขบวน ก็มีปีนี้ที่ท่านนายก ท่าน สจ ได้มาถือ พานเครื่องสักการะอัญเชิญ ก็เนื่องจากว่า งาน แห่หลวงพ่อเงินของเรานั้น เป็น งานที่ เกี่ยวข้อง หรือว่าสอดคล้องกับงานทางราชการ สอดคล้องก็คือในตัวจังหวัด ก็มีงานที่วัดศรีอุบล จะแห่เหมือนกัน หลวงพ่อพระแก้วบุษราคัม เวลาเดียวกัน ก็ทำให้ข้าราชการผู้ใหญ่ ท่านไม่สามารถที่จะมาร่วมงานทันได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม งาน แห่หลวงพ่อเงิน ปีนี้ หรือว่าปีสองสามปีที่ผ่านมา เป็น มีปัญหามีอุปสรรค ในเรื่องของ โรคระบาด แต่พวกเราก็พยายามทำเพื่อที่จะรักษา รักษานั่นก็คือรักษาประเพณี อันดีงาม ดังที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลท่านได้กล่าวอยู่เสมอว่า สืบห้อยตาว่าห้อยปู การสืบก็คือการอนุรักษ์รักษาไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่ง ลูกหลานเด็กน้อยที่เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเขาจะได้ เห็นจะได้ติดตา ว่าสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดพาทำ เป็นสิ่งที่ดี เขาก็จะได้เฮ็ดต่อสืบต่ออันนี้คือ สืบ สืบห้อยตา ว่าห้อยปูก็คือประกาศเผยแผ่ เมื่อนี้ พวกเข้ากับมาประกาศ ประกาศเกียรติคุณอยู่สองส่วน จะมากล่าวอยู่เป็นประจำงานอัญเชิญ หลวงพ่อเงินหรือว่างานแห่หลวงพ่อเงินนี่ประกาศเกียรติคุณ ก็คือประกาศเกียรติคุณหลวงพ่อเงิน ที่เป็นผู้โลกสำคัญศักดิ์สิทธิ์มีฤทธานุภาพเกรียงไกร ให้เพิ่นมีเกียรติคุณกระจรกระจายไป อันนี้คือประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อเงิน ประการที่สองก็คือประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหรือว่าหลวงตาใจ ประกาศเกียรติคุณ ของเพิ่นให้แผ่กระจรกระจายไป ยิ่งเกียรติคุณ หลวงพ่อเงินกระจรกระจายไป ไกลเท่าใดก็ตามเกียรติคุณของหลวงพ่อข้างเฮา ก็กระจรกระจายไป ไกลเท่านั้น อันนี้คือในส่วนที่เขาประกาศ เกียรติคุณของครูบาอาจารย์ ประการที่สามก็คือประเกียรติประกาศเกียรติคุณของพวกเขาเอง เกียรติคุณของพวกเขาคือลูกหลานหลวงพ่อเงิน ลูกหลานหลวงพ่อเงิน พวกเขามาประกาศเกียรติคุณยกย่องเพิ่น การยกย่อง บ่ว่าจะเป็นยกย่องหลวงพ่อเงินก็ตามยกย่องหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็ตาม มันก็เป็นการยกย่องพวกเขาเอง หลวงพ่อเงิน เป็นพระบ่แม่นพระของเฮาเด้ นะบ่แม่นเป็นพระของวัดปากน้ำบ่แม่นเป็นพระ ของชาวบ้านปากน้ำ หลวงพ่อเงินนี่เป็นพระ ของพระศาสนาเป็นพุทธรูปของพระศาสนาเป็นพุทธรูป ของชาติ นะของชาติ ตามที่หลวงพ่อเพิ่นได้ สัญญา สัญญาสัญญากับใครสัญญากับเทวดา เทวดาบอกว่าเพิ่นรักษาของสำคัญของชาติบ้านเมืองไว้ อยากถวายหลวงพ่อให้เอาหลวงพ่อขึ้นมาเก็บรักษาไว้ แต่ว่าหลวงพ่ออย่าเอาไปใส่เด้อ ห้ามเอาไปใส่ เทวดามันก็ย่านเด้ ย่านพอได้มาแล้วก็ย่าน เอาไปหมองหันหมองนี่ไปจำนายจ่ายแจกไป เพิ่นบอกว่าหลวงพ่อสัญญาว่าจะรักษาไว้หมองนี้ ให้เป็นสมบัติของชาติของบ้านเมือง ผู้ข้าที่ให้ผู้ข้าที่ถวาย นี่คือคำที่เทวดาเพิ่นกล่าวกับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพิ่นได้ให้คำสัญญา ให้สัตย์ปฏิญาณกับสัญญากับเทวดาว่าจะรักษาไว้ ให้ลูกหลานได้กราบไหว้ได้สักการะบูชา ให้ลูกหลานคืออย่างพวกเข้านี่แหละผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ได้มาสักการะบูชามากราบมาไหว้ สมัยก่อน อันนี้จักแมนบ่แมน พวกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลิศพวกพ่อใหญ่ ผู้เพิ่นล่วงไปพ่อใหญ่แฟง เพิ่นบอกว่าย่ามหลวงพ่อบ่อยู่นี่ กุฏิเพิ่นอยู่แถวนี่แถวห้างหมอลำ อยู่นี่แหละแถวเลยต้นม่วงไปนี่ สมัยก่อน คือกุฏิเพิ่นย้ายไปทั่ววัดหลวงพ่อ ปี ใหม่มากเพิ่นก็จะพายกเพิ่นบ่มั่งเนี่ยเพิ่นสิพาหามหามหามจนมาทางอยู่นี่ พ่อใหญ่แฝงมันบอกให้ฟังว่า ตอนอัญเชิญเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆนี่ ย่ามหลวงพ่อบ่อยู่เพิ่นจะให้ชาวบ้าน มานอนเฝ้า เพราะว่ากุฏิสมัยก่อนก็บ่ได้ มั่นคงคือทุกมื้อนี้ นอนเฝ้าอยู่ไสนอนเฝ้าอยู่ตาราง เฝ้ากุฏิเพิ่น กลางคืนนี่จะมีเสียงคนยางอยู่ทั้งทั้งกุฏิ แต่ก็หมายความว่ามีเทวดาอาหักรักษาหลวงพ่อเงินเพิ่นอยู่ เพิ่นแสดงให้เห็นว่ามีผู้อยู่เด้อมีผู้รักษาเด้อ นี่พวกพ่อใหญ่ผู้เฒ่าพวกพ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่คำแฝงเพิ่นเล่าให้ฟัง นี่คือเกียรติคุณเกียรติศัพท์ของหลวงพ่อเงิน เพราะฉะนั้นเฮามาประกาศเกียรติคุณนี่ ของหลวงพ่อเงินก็เป็นการประกาศเกียรติคุณพวกเฮา ว่าพวกเฮามีของดี ของสำคัญของศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองคู่กับชาติศาสนา ที่อยู่ในบ้านของเฮา พวกเฮาประกาศให้ชาวโลกเขาได้รับรู้รับทราบ ว่าของเฮานี่มีของดี ที่พวกเฮามา ถ้า หากเฮามีของดีแล้วบ่ประกาศ บ่เชิดชูบ่ยกย่องผู้ใดสิมายกย่องผู้ใดสิมาเชิดชู ลูกหลานบ่เห็นคุณค่าของของสำคัญของศักดิ์สิทธิ์บ่เห็นคุณค่าของพ่อของแม่ผู้ใดสิเห็น คุณค่าของพ่อพ่อของแม่ ผู้ใดสิเห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์ ในเมื่อขนาดลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาลูกเผิงลูกเทียน ยังบ่เห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นเมื่อนี้พวกเขาได้มาประกาศในชาวโลกเขาได้รู้ว่าพวกเขานี่ เห็นคุณค่าของ หลวงพ่อเงิน พวกเขาเห็นคุณค่าของหลวงพ่อที่พวกพ่อเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาสร้าง เพิ่นพาเฮาแปลงบ้านสร้างเมือง เฮาจึงได้มายกย่องมาประกาศเกียรติคุณ ของเพิ่น แล้วก็ท่านนายก เพิ่นก็มาร่วม ท่านสจ อนันต์ เพิ่นเป็น กรรมาธิการของคืออย่างท่องเที่ยวเนี่ยต่อไปมันก็จะได้ไป นำเข้าสู่ที่ประชุม เอาไปเผยแพร่ต่อ เพื่อให้หลวงพ่อเงินของเฮา ได้ มีเกียรติยศ ฤทธานุภาพเกรียงไกรแผ่ขยายออกไป พวกเข้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้เฝ้า เป็นผู้รักษา เพิ่นนั่นเป็นสมบัติของชาติของบ้านเมือง เกียรติคุณเพิ่นแผ่กระจรกระจายไปเฮ้ากับกระจรกระจายไปคือกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้พวกเข้าได้ยินดีใจยินดี ถึงแม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บ จะ แพร่กระจายก็ตามแต่พวกเขาก็ ยัง มีจิตใจมาก ยกย่องมายกย่อเพิ่นเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมทุกผู้ทุกคน มีท่านนายกท่านสุวรรณบุญจูงท่านอนันต์วราโท ท่านนะ หลายๆท่านนะท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนนะแล้วก็ขออภัยที่บ่ได้เอ่ยชื่อ ก็ให้มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้น สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ให้โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดมันกำลังระบาดนี่ก็ให้ มัน จบมันสิ้นไปโดยเดชานุภาพหลวงพ่อเงิน โดยบารมีของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ให้โรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเสื่อมมันสูญมัน หายมันสิ้นไปจากบ้านจากเมืองจากแผ่นดิน ให้บ้านเมือง ให้แผ่นดินมาอยู่เย็นเป็นสุขให้ลูกหลานได้ทำมาหากิน ได้มีความเจริญรุ่งเรืองให้ ทำมาค้าขายได้ มีเงินมีคำเข้าสู่ไทยสู่ทง ให้พวกเขาที่มาร่วม งานในมื้อนี้ก็ตามบ่ได้มากก็ตามที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่ความมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัย จากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง เดินทางกลับก็ขอให้ไปถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนก็ขออนุโมทนา
สาธุจากนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวันจันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ โยโกภวะอภิ